เสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยเร็วนะคะ
ผมเป็นคนแรกนะครับที่คว่ำ
ปกติเป็นคนบ้าจี้ถึงวันนี้พอไปเจอตรงไหนก็ตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงไม่มีเสียง
โผล่ขึ้นมาจากน้ำอกกองเชียร์เพียบเลยค่ะ
ตัวเองคว่ำแล้วใช่ไหมหันไปดูอ้าวซีโอก็คว่ำเหมือนกัน ต้องไปต่อนะคะ และและหลังจากนั้นนะคะสักพักหนึ่งนะคะไม่ได้คว่ำคนเดียวพี่อ้อยต่อค่ะ คว่ำ
วันนี้พี่มากับน้ำอ่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นพี่นึกถึงลูกเลยนะ นึกถึงลูกเลยนะจริงๆลูกโผล่หน้ามา
บางคนบอกอุ้ยฉันไม่กล้าลงแต่พอเห็นทีมก็ลงกันก็เลยลงไปด้วยมันคล้ายๆกับว่าเรามีพลังทีมที่ช่วยทำให้ความกลัวเราหายไปนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้แค่ถ้าระหว่างทางเราเจอปัญหาอะไรมาบ้างนะครับก็อย่าเพิ่งลงจากเรือลำนี้นะฮะก็ขอให้ขึ้นเรือ AG ให้ไปตลอดรอดฝั่งและมั่นใจว่าเรือลำนี้จะพาพี่ๆไปถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของความสุขสนุกสนานนะคะเต็มที่นะคะเพราะวันนี้ AG นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่ม ไปไปปูกระดึงพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังทั้งเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายขอให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่ได้งานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วแล้วไป มีเก็บไว้ ใจ ของเราเอง สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย